กันแล้วค่อยก็กลับบ้านผมจะได้ทำงาน
ได้ยินแต่ว่ากุ๊กกุ๊กเนี่ย
อ๋อ บ้านใครคะ
บ้านผม
อ๋อ บ้านผมบ่แม่นบ่พี่เดียว
ครับ ใช่ผมมั่นใจแล้วเพราะว่าเมื่อวานคุณก็ไม่ได้มาแต่ผมมาเอา
โอ้ อ๋อ
อืม
แม่นบ่พี่เดียว
แมน
แม่น <laughs> นี่
ผมมา
อันนี้เตียงบ่
ไปเอ็ดห้องครัวข้างล่างเลยนะ
อันนี้เตียงบ่
ห้องน้ำกับซีไปเอ็ดอยู่ข้างพุ้นละ
อืม
ข้างนอก
เออ อันนี้อะไรนี่ทางอะไร
นี่พวกคุณไปเมื่อยมาจาก
ต่อเติม
อ๋อเดี๋ยวโดน
ไหนเนี่ย พอมาถึงพวกคุณก็นั่งเลย
อืม
พวกคุณไปทำอะไรมา
ฮะ
เจ็บแอวไหม
โอ้ย
เจ็บเอว เมื่อย โอ้เขาก็อยากนอนเป
ช่างเดี่ยวเขาบอกว่าเขาไม่ให้แขวนเปบ้านมันจะโยก
แม่นบอ
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวกันเลยนะ
เขาบอกมันไม่แข็งแรง
เสามันแข็งแรงขนาดนี้
ไม่เกี่ยวกันเลย
แข็งแรงขนาดนี้
โอ้ยนาเอ้ย เจ้าก็
ถ้าเหล็กครึ่งนิ้วนี่โยกได้ก็
ว่าไปเด้อ เออเนาะ ค่อยก็ไม่รู้จะพูดยังไงเจ้าบ่
ผมจะลาออกจากการเป็นช่างเลย
เออ ฮะ เออ อธิบายเขาฟัง เฮ้ย
ความหนาครึ่งนิ้ว
มันไม่มีโยกอะไรน่ะ
เออ
อืม
โอ้ยนาเอ้ย
เพราะมันได้ตรวจ
มันมันมันไม่ได้บอบบางขนาดนั้น
เศร้าอกถั่วเศร้าอกถั่ว
อืม
โอ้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 
มันได้ตรวจแล้วครับ
อืมมันใน
พี่เดือน พี่เดือน
หนูถามหน่อยอันนี้เป็น
จ้า
คน
ลำห้วยใช่ไหมคะ
คนเขาไม่เคยมีบ้านอย่างนี้เขาอยู่แต่ตู้คอนเทนเนอร์
ห้วยไปถึงไหนโอ้ยเคซี่เคซี่
เขาตื่นเต้น
เคซี่เปลี่ยนสภาพไปโดดน้ำไปตีโป่งปะ
ฮะ
มันเป็นลำห้วยยาวไปถึงไหนคะมันต้องมีมันต้องมีบันที่บรรจบใช่ไหมคะมันไม่ใช่แค่ตรงนี้แล้วมันจะเป็นยาวไปอีกใช่ไหม
เดี๋ยวพี่จะถ่ายปะ นี่มัน
พี่เดียว พี่เดียว
ครับ
พี่เดียวไปหาทีมช่างมาจากไหนอะ
ขออนุญาต
ผู้จ้างโนแดงอยู่
ที่บ้าน
ทำไมไม่ให้ไปทำครัวให้หนูก่อน
อ่าเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลัง
โอ้ถ้าที่หนูถาม
มันเป็นทีละคิวเข้าใจว่า
ที่หนูถามนะไม่ไม่ไม่มีดอกหวย
ช่วงนี้
จ้าของเจ้าแล้วบัวบานเนี่ยเป็นอะไร
เออ พี่เดียวก็ขึ้นข้างบนยังไม่ได้ใช่ไหม
ยังครับห้าม
ห้าม
ครับต้องได้รับอนุญาตจากผม
อืมเหรอ
ใช่
จริงจริงว่าพี่เดียว
อืม
นะ
ใช่
นะ
จ้าว่า
อืม
เขาบอกเขาบอกว่าต้องได้รับการอนุญาตจากผม
ใช่
อะไรเหรอ
ไม่
เนี่ยนะ
เพราะว่าอะไรทำไมพูดคำนี้
เออ เออ
เกิดเข้ามามันมีรอยคุณขึ้นไปมีรอยตีน <laughs> ผมไม่ห้ามคุณเขาก็ว่าผมขึ้นไป
เออ เออ อ๋อ
เออเสร็จเลยผม
เสร็จเลยบ่
ที่ผมพูดเนี่ยผมเห็นแก่ตัวนะที่พูดนี่
บอ
ป้องกันตัวเอง
เห็นแก่ตัวเองใช่ไหม
เพราะง่ายงั้นผมจะผมจะโดนว่า
อืมผมจะโดน
เออ
เพราะผมได้รับหน้า
ว่า
เออ
ที่มา
อืม
ปกป้องดูแล
อันนี้ไม้เอียงนั่นเนี่ย
ใส่
นี่
มาอีกแล้ว
เอาไว้ทำไอ้นั่นน่ะเวลาเราทำไฟแล้วมันจะไม่เห็นสีนะท่านเดี๋ยวเนาะไว้ครอบ
ใครมา
อ๋อไว้ครอบไฟ ฮะ
สียัง
นี่นี่ไม้นี่
บอกว่าไม้อะไรนะ
อ๋อ เพื่อจะมีอะไรต่อข้างนอก
อ๋ออันนี้เตียงบอกพี่เดือน
แมน
โอ้ยเตียงสาวปานนี้ไม่ต้องกลัวโยกแล้วกระโดดกันไปเถอะ
บ้า
ไม่ มันไม่ได้ฝังดิน
ฮะ ฮะ
อ๋อ หนูหมายถึงเสาบ้านมันไม่ได้ฝังดิน
ค่อยหมายถึงขาเตียงเจ้า ว้าย
ไปคนละเรื่องค่ะก็คุยกันที่บ้านนี้
เจ้าไปคนละเรื่องเอีย
คนนี้ไปทุ่งคนนั้นไปป่าอ่ะ
ง โอ้ยค่อยหมายถึงเตียงเนี่ยนี่นี่นี่ เตียงนี่นั่น อันนั้นปลายเตียงอันนี้หัวเตียง
ใช่
เบียร์ ปะเราดูบ้านเราที่เราจะเอามุมไหนดีเราอ่ะ
มันขึ้นบ้านไม่ได้
บอสเนี่ยข้างล่างเนี่ย
โอ้ได้หมดเดือน
ได้หมด <laughs> ได้หมด
นอนได้หมดเลย
ครูพาม ตอนเนี้ยครูพามสบายแล้ว เปข้างล่างเนี่ยครูพามไม่ต้องนอนรถแล้ว เนี่ย
นอนในเป
นอนในเปเนี่ย
อยู่ตรงนี้น่าจะไม่มียุงนะ
ฮะ
ดูแล้วไม่มียุง
อย่าไปไว้ใจมัน
คุณครูจะนอนไหน
ฮะ
ไม่ไม่ผมปกติผมนอนอยู่ในรถประจำถ้าเวลาไป
ครูก็จะนอนอยู่ในรถ
ครูครูต้องซื้อนั่นนะมา
หืม
เย็นเหรอ
ซื้อเต็นท์มา
เอ้าเดี๋ยวเปอันนี้ใครซื้อมาเนี่ยพี่เดือนบอก
โอ้สุดยอดเลยครับ
อันนี้ของช่างเดียว อันนั้น เอฟ ซี ให้นะ
อ๋ออันนี้ของช่างเดียว
ใช่
อ๋อ ขอโทษแต่หนูขอนั่งก่อน
อืม
อืม
โอ้พอดีเวลาเวลาจะเรา
ฮะเอียงล่ะ
รู้จักก่อน
ฮะเอียงล่ะพี่เดียว
อ้าวพี่พี่เฮซี่ทำอะไรอ่ะ
เคที่ไปทำอะไรอยู่นู่นน่ะ
เหมือนคนอกหักเลยนั่งลงมุมตรงนั้น
โดดน้ำแล้วก็ตีปู
โอ้ยไปไปดูสิ
บอกกับหน้าที่บอก
เออ
เฮซี่นี่เราอยู่เห็นหน้าไม่เห็นเราเลย
กระโดดน้ำหมด
อืม
เป็นจอมปลวก
เออเขาไปหาหาไอ้นั่น
เคซี่ เคซี่
จะทำหนังสั้นแบบ
มานี่พี่นัทจะพาเจ้าไปดูอะไรนั้น
ไม่ไปทำสมาธิอยู่เขาทำพิธีของเขาอยู่
อ๋อ อ๋อ
อืม
อ๋อเขาโทรศัพท์ เขานั่งคุยโทรศัพท์
เดี๋ยวบองโอนปุ๊บเมียเซมไซ
โอ้ยเอียงของพี่เดียว
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย
นี่นี่ เอฟ ซี ไม่ต้องกลัวพี่เดียวอด มีทั้งกระติบข้าวมีทั้งข้าวเหนียวเมื่อเช้า เอฟ ซี พี่เดียวยังไม่ได้กินข้าวเลยพี่เดียวหิวข้าว
สบายจริง เท่ากันกับเจ้าเลย
อีหยังล่ะ
ค่อยอยู่ในนี้รู้ได้ไงเมื่อวานว่ารถมาแล้ว
ฮะ
ค่อยยังไม่รู้เลยว่ารถมาหรือไม่มา
ก็ เอฟ ซี ไงก็เมื่อวานนี่ไง
แล้วเราก็รอทั้งวันนะพี่เดือน
เออ เออ
อืม
แล้วมายัง
บ่ายสามกว่าเกือบสี่โมง
เฮ้ย
ไฟฟ้าถึงมา
นี่กับข้าวเขา
อืม
เดี๋ยวเอาสักคำไหม
โอ้ยเนี่ยอ่านความครับเลย
อันอันอันเจาะตรงนั้นโอเคแล้วเนาะไอ้ตรงที่ปักไม้อะเนาะ
พี่เดือนผมยังให้ยับเข้ามาอีกหน่อยมันอยู่ใกล้นั่นครับ
ฮะ
มันอยู่ใกล้น้ำมันน้ำมันเป็นสนิมน้ำนี้นะ
เออน้ำมันเป็นสนิม
น้ำแดง
บอเป็นว่ามันบ่เกี่ยวกับไอ้ลงไปมันสิลง
โอ้ยตายจะไปหู้ยะแต่เราบริหู้เราบริอยู่นั่นแต่ที่เราเห็นเห็น
เกี๊ยว เออ
จะจะเสีย
อยู่เนี่ยมันเป็นสนิมนี่เนี่ย
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยว
จะเสียมาทางไหนอันอันทางเดียวจะว่า
นี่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 บอกน้องเขายืนนั่นน่ะยับเข้ามาอยู่
นั่นน่ะ
นะ
บออันตรงนะ
ตีนพล
ไม่พี่เดือนจะทำอะไร
บอตอนแรกว่า พี่จะเจาะน้ำ
พี่เดือนจะเจาะน้ำ
อืม
นู่นป่าเขียวเขียว
บอบอมันไกลมัน
ไกลไปไปแล้ว
ส่งไม่ได้นะห้องน้ำข้าง
ไกลไป
อืม
บนบ้านสูงไม่งั้นน้ำคุณจะไม่ขึ้นเลยฝักบัวคุณจะไหลเหมือนฉี่ไก่อะ
อ๋อ
ต้องได้ทำ
ปั๊มปั๊มปั๊ม
ปั๊มพี่จะใส่ปั๊มอยู่
อืม
แต่ว่ามันไกลไปแต่มันต้องต่อท่อมันอันนั้นเกินไป
ไอไอไอตรงนี้มัน
เอ็ดถังบอกเขาจะให้ก็อิดซี่เรียมเข้าไปจากพ่อตังหลดอันนั้นเอาแบบบ้านเท่านั้น
อืม
มันมันมีเงินนะครับห้องน้ำสูงมันต้องแท้งเงิน
บอกก็อันใช้ค่อยใช้อันอันปั๊มใช้แท้ง
อืม อืม
ใช้แท้งกับปั๊ม
อ๋อ
ปั๊มปั๊มดันแรงอยู่
น่าจะเป็นปั๊มอัตโนมัติหรืออย่างสัก
อืม
ปั๊มอัตโนมัตินะนะ
อย่างนึงนี่แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ก็จะดันขึ้นเลย
ไอ้พูดถึงเรื่องปั๊มเนี่ยขนาดบ้านค่อยยังมีปัญหาไอ้ฝักบัวมันทำไมไหลช้าจังเดี๋ยวนี้
ช้ายังไง
มันมันบ่แรง
ว่าไอ้ น้ำอะไรว่าคอยปั๊มมาทำงานไหมมันกดดันไหม
เออ เออ
โอ้โหหน่อยมั้ง
เออ
ตอนแรกที่แห้งอยู่มันดอก
ที่ตอนแรกอะฝักบัวแรงแรงตัวนี้ ฝักบัวเบาเบา ไปเบิ้งเออ
ฝักบัว จะต้องจะต้องดูหมุนหมุนฝักบัวออกมา
เดี๋ยวเด้อ
หมุนแล้ว
หรือจะเป็น
อืมย่านมันอันนะกันย่านอัน
มองแบบนั้นนะ หลายคนหลายเป็ดระบาด
ไอ้เทปพันเกลียวนะ
อืม
อืม
อืมหนึ่ง
อืม
ช่างเดียว
ครับ
ไปที่เหลือแล้ว
ไอ้ที่เหลือ
หรือจะไว้ตรงต้นต้นตะกบตรงนั้นบ่ต้นกกกุ่งตรงนั้นบ่
ยับเข้ามาอีกหน่อยพี่ยับเข้ามาอีก
แมน เนี่ยน่ะตรงตรงน้องเขายืนน่ะน่ะพี่เดือน
อืม
ไม่พี่มีเหตุพี่จะทำตรงนั้นอยู่สาเหตุทำไมพี่ถึงพี่จะมีแผนในใจพี่อยู่พี่ก็เลยแบบต้องระวัง
อ๋อ อ๋อ อ๋อว่าจะทำตรงนั้น
ใช่
แม่นแม่นเอาเอาตรง
อ่าอ่า
อ่ะ
ต้นยับยับเข้ามาต้นตะขบนี่ก็ได้ครับ
อยู่ตรงตะกบอ่ะ
เอ้ยต้นนั้น
นี่ตรงเหล็กนี่ก็ได้พี่เดือน
ปอหูนี่
อืม
นี่ ตรงเหล็กนี่
ไม่ตรงนี้พี่จะไม่ไม่ตรงนี้พี่ต่อไปแล้วสี่เมตรนะไม่ได้
มันใกล้บ้านนั่นน่ะ
อ๋อไม่ได้
ไม่ไม่เอาตรงที่พี่พูดนั่นแหละเพราะว่าตรงอื่นแต่พี่
อืม
plan แล้วพี่จะทำอะไรแล้วไงแต่ว่ามันยังทีละ
อ๋อ
step พี่เลยยังไม่พูด
อ๋อที่ละสเต็ปเอาเอาที่เอาที่พี่เดือนสบายใจ
อืม
<laughs> เอาที่พี่เดือนสบายใจ
เพราะว่าอันนั้นเกิดทำสะ
เอาตีนโป้นนะครับยับเข้าไปนะครับ
อ๋อ
โอเคเจ้าเจ้ามาจะบอกมืออื่นตอนเช้านะ
อืม
มา
เออฉันก็จะบอกเพื่อนแต่เด้อ
มา
อืม
อืม
ทั้งนี้ก็บ่เหมาะแม่นบอก
บ่บ่บ่
ครูพามรู้สึกไงบ้านหนูนาเนี่ย
ทั้งนี้มันแคบเนาะ
ดูแล้วเย็นดี
เย็นดีนะ
อืม แต่ว่าอาจจะไกลบ้านคนนิดหน่อย
มันมีบ้านนะคุณ
ครับกำลังระเบ้อกำลังสตาร์ทรถ
เออมีอยู่
กำลังสตาร์ทตัว
มีบ้านอยู่
มีอยู่
ไม่เป็นไรหนูนามีปืน
เออเพราะว่าทุกวันก็ยิงนังหนึ่งนัดก่อนปั้ง
ใช่ ปังนะ
เปิดก่อนนอน
สั่งสั่งสั่งยังไม่ได้สั่งสั่งแล้วนะเบิ่งเบิ่ง
ก่อนนอน วันละปัง
เดือนละสามสิบปัง
พื้นที่ไว้ว่า ถ้าบอดทางขยะอ่ะนะเขาได้เอ็ดมองเลย
เดือนละสามสิบปัง ก็ส่องอยู่บนบ้านใคร
หรือไม่ก็เอาแบบว่าเป้าที่ยิงแล้วมาโชว์ไว้หน้าบ้านเลย
เดี๋ยวเมื่อเมื่อจะไปเลยสั่งของ
ใช่
เพราะว่ามันต้องได้เพ
ว่า
เออ
สองห้องอ่ะนะ
บ้านนี้มีปืนติดเป้าไว้เลย
แมน ถูกต้องถูกต้องความคิดดีครูพาม
เออเดี๋ยวเมื่อแป๊บเดียวก็ฮอละ
ขู่ ขู่ไว้ก่อน
ขู่ไว้ก่อน
ครูไว้ก่อนครูไว้ก่อนเขาจะรู้กันก็อีกคลิปเนี้ยแหละครูพามเอ้ย
<laughs> บอกข้อสอบแล้วว่า
บอกเขาสอบแล้ว อ่านะคะคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ เอฟ ซี เนาะเรายังขึ้นบ้านไม่ได้เราก็อยู่ใต้ถุนนะครับก็มาถึงบ้านหนูนาเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะก็ดูการพัฒนาไป
สุดท้ายมันต้องไป ไปวัดก็ได้มัน